และยังมีการแข่งขันเทนนิสหญิง Thailand Open ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งในรายการนี้ครับก็เป็นนักหวดจาก ยู เอส Open ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ กับศึกเทนนิส ดับเบิลยู ที เอ International Series Tournament ดับเบิลยู ที เอ สองร้อยห้าสิบ ในรายการ Thailand Open สองพันยี่สิบสาม Presented by อี เอ ที่ Center Court True Arena หัวหิน Sport Club อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเบียนกาเอนเดรสคูอดีตแชมป์ ยู เอส Open สองพันสิบเก้า ปัจจุบันเป็นมือ สี่สิบสอง ของโลกจากแคนาดา ผลงานของเขายังไม่เสียเซตในทัวร์นาเมนต์นี้ ลงสนามเนี่ยตัดเชือกกับทางด้านเลเซีย ซูเรนโก มือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลกจากยูเครน ปรากฏว่าเซตแรกสูสี และเป็นเรเซียซูเรนโกครับเก็บชัยไป เจ็ดต่อห้า เซตทั้ง สอง เลย ขณะที่นักหวดจากยูเครนครับนำ สี่ต่อศูนย์ ทางเอนเดรสคูก็ขอถอนตัวเพราะว่าเจ็บไหล่ โดยในระหว่างแมตช์เนี่ยก็ให้นักกายภาพเข้ามาดูอาการเจ็บด้วย ก็ทำให้เรเซียซูเรนโกชนะ เจ็ดต่อห้า สี่ต่อศูนย์ retire ครับผ่านเข้าสู่รอบชิง ไปเจอกับจูหลิน นักหวดจากจีนมือ ห้าสิบสี่ ของโลก โดยในรอบชิงครับจะมีขึ้นในวันนี้นะครับที่ Center Court True Arena หัวหิน Sport Club อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มแข่งขัน สิบเจ็ดนาฬิกาครับ